หนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ด
ในที่สุดก็มาถึงวันที่เหล่า fighter รอคอย นั่นก็คืองาน Bushiroad Card Festival 2016 ที่รวบรวมการแข่งขันการ์ดเกมภายใต้แบรนด์ Bushiroad ครับผม แล้วน้องชมพู่กับพี่เมฟขิงขิงอยู่ไหนแล้วล่ะครับ จะมาทันงานแข่งขันไหมล่ะครับเนี่ย
แอบมานอนอยู่ตรงนี้นี่เอง ตามหาไซทั่วงานเลย นี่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 พี่แม่ขิงขิง นี่
ได้เวลาแข่งแล้วไปแข่งกันดีกว่าครับไปแข่งครับ
จะรีบไปไหนคะ แล้วว่าแต่ว่านอนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มาเตรียมตัวเผื่อไปทำงานแข่งไม่ทันไงไม่มาตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อคืนเลยนะฮะ
ทานอะไรมาหรือยังคะ
ยังครับผมเขาก็มีปัญหาไงท้องเสียเข้าห้องน้ำทั้งวันเลยนะฮะเข็ดแล้วเข็ดแล้ว
ว่าแต่พี่แม่ขิงรู้ปะคะว่าวันนี้เราอยู่ที่งานอะไร
เราอยู่ที่งาน Bushiroad Card Festival 2016
สุดยอดเลยค่ะ
วันนี้ครับเรามีการแข่งขันการ์ดมากมายมากไม่ว่าจะเป็นการ์ดไทยแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟครับรวมถึงการ์ดญี่ปุ่นแวนการ์ดแล้วก็ไวชวาสด้วยครับผมข้อมูลแน่นเปรี้ย
สุดยอดค่ะ
งวดนี้ทำการบ้านมาดี สงสัยงานนี้อาจจะไม่มีคำว่าแพ้เกิดขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ
วันนี้พี่แม่ขิงมาแข่งการ์ดอะไรคะเนี่ย
มาแข่งแวนการ์ดครับผมคือ Liberator แห่งความเกรียนแวนการ์ดเท่านั้น
ไม่ได้นะ วันนี้พี่เมฆขิงต้องแข่งบัดดี้ไฟค่ะ เพราะวันนี้ชมพู่แข่งบัดดี้ไฟค่ะ
ผมแข่งแวนการ์ดแวนการ์ดแข่งก่อนผมแข่งก่อนไปแข่งเป็นเพื่อนกันได้ไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อนดีกว่านะคะ
โอเคครับผมไปฮะ
ไปเลยค่ะ
นับว่าเป็นงานแข่งประจำปีที่คนคึกคักมาก อย่างไรก็เอาใจช่วย fighter ทุกคนด้วยนะครับ สู้ๆ
ต่อแถวครับผมเฮ้ยชืบฮัชชวบคุณน้องฮะนี่คือแถวแวนการ์ดใช่ไหมครับ ผมเป็นใครรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ผมคือ Liberator แห่งความเกรียนเมฆคิงคิงแมนฮะ
พี่รู้จักจีสไตล์ไหมครับ
G Strike คืออะไรอะไรยังไงผมไม่รู้เลย คุณน้องท่านนี้บอกว่าระบบแวนการ์ดภาค G เนี่ยมีระบบใหม่ครับคือ G Strike กับ G Assist ครับซึ่งผม Liberator แห่งความเกรียนเมฆคิงคิงแมนไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเลยครับไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเลยครับ
ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเลยครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมมาแบบนี้ สงสัยต้องลงแข่งบัดดี้ไฟท์กับน้องชมพู่แน่นอนเลยนะครับพี่เมฟ
ถ้าเกิดรู้นะฮะแชมป์ถ้วยแวนการ์ดประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นของผมแน่นอนครับผม
คราวที่แล้วก็สกูเกรดแพ้ราบคาบเลยไม่ใช่เหรอครับพี่เมฟขิงขิง
ถึงเตรียมตัวมาเลยยังไงนะ ก็แพ้อยู่ดีละค่ะ แพ้อยู่ดีละค่ะ แพ้อยู่ดีละค่ะ ไปแข่งบัดดี้ไฟกับผู้ดีกว่า ลงทะเบียนตั้ง 10 โมงแน่เราไปกันดีกว่าไหม
ครับผมไปครับไปครับผม
ไปค่ะ
เรียกว่างานนี้รวบรวมเหล่า fighter ระดับแถวหน้าของประเทศทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ งานนี้ดูท่าทางจะไม่มีอ่อนข้อกันเลยนะครับเนี่ย
วันนี้ครับต้องขอบอกเลยว่าคนมาแข่งขันเยอะมากนะครับผู้
เยอะจริงๆเลยค่ะ
เยอะขนาดนี้ครับต้องบอกแบบนี้เลยว่าผมนี่อยากรู้เหลือเกินครับว่าน้องๆแต่ละคนนั้นมีการเตรียมตัวมายังไงบ้างเดี๋ยวขอไปคุยกับน้องๆหน่อยได้ไหม
ได้งั้นเอาเป็นว่าพี่แม่ขิงไปถามแล้วกันนะเดี๋ยวผู้ไปกินนมดีกว่าตามมะลิตามมะลิ
ครับ ให้ผมทำงานส่วนเขาไปกินนมฟรีว่ะครับเป็นคนดีจริงงั้นไปถามดีกว่าครับน้องๆเตรียมตัวกันยังไงบ้างฮะตามผมมาครับ
นมตามมะลิค่ะขอเป็นนมเย็นแก้วหนึ่งนะคะ โหยได้รวดเร็วทันใจจริงๆเลยค่ะเอ๊ะว่าแต่การ์ดนี่อะไรอะคะ
อ๋อแก้วได้การ์ดหนึ่งใบค่ะ
หนึ่งแก้วการ์ดหนึ่งใบค่ะอร่อยแล้วยังได้การ์ดฟรีอีกนะคะเนี่ยงั้นเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะเราได้แม่มดนกอินทรีฟินิกซ์ค่ะ นมตามมะลิอร่อยอร่อย
นี่ครับคือภาพรวมของ fighter คราวก่อนนะครับผมน้องชมพู่อยู่นี่ครับผมอยู่ไหนฮะเมื่อกี้มีน้องสกิดบอกว่าผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ครับผมว่าแย่จังไม่ได้ถ่ายภาพหมู่เดี๋ยวคราวนี้ต้องถ่ายให้ได้ครับผม เราเจอกับ fighter กลุ่มหนึ่งครับกำลังคร่ำเครียดกันอยู่ตรงนี้ฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
11ครับ
เล่นมานานยังลูก
3-4 เดือนครับ
วันนี้มาแข่งอะไรครับ
แวนการ์ดครับ
ใช้ deck อะไรครับ
อควาฟอร์ครับ
แล้วคิดว่าจะชนะไหมครับวันนี้
ชนะครับ
วันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์กับ fighter หนุ่มคนหนึ่งครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสครับ
ฝึกแวนการ์ดมานานขนาดไหนแล้วลูก
3 ปีแล้วครับ
ชนะหรือแพ้มากกว่ากัน
แพ้ครับ
ทำไมถึงแพ้มากกว่าครับ
เจอเขาไม่ได้คีไม่ได้คี
ไม่ได้คี
ครับผม
วันนี้ใช้ deck อะไรครับ
วันนี้จะเอาคังเอโร่ลงครับ
คิดว่าจะชนะได้ไหมครับ
แชมป์แน่นอนครับผม
จำหน้าน้องคนนี้ไว้ การแข่งขัน Bushiroad Card Festival 2016 ครับมีน้องๆเตรียมตัวมาอย่างดี สภาพน่าจะมีการฝึกซ้อมมาไม่หลับไม่นอนฮะยะถาวลิวหาปุลาปุริสุเลปติส ตอนนี้ครับเราเจอกับ fighter ชาวล็อกครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อครับผม เล่นได้ตั้งแต่BT แรกครับ ดูรหัสแรกรหัสแรก
ไหนเฮ้ยสุดยอดอ่ะสถิติเป็นไงบ้างลูกการแข่งขันทั้งหมด
แพ้รัวๆครับ แพ้รัวๆครับ
แพ้รัวๆครับ
อยากจะบอกอะไรแฟนกับ fighter ชาวไทยบ้างครับ
ถ้าคุณยังไม่แน่จริง อย่ามาแข่งกับผม
ผมมีลูกแก้ววิเศษหนึ่งลูกครับโอมลูกแก้ววิเศษบอกข้าเถิดใครจะเป็นแชมป์แวนการ์ดประเทศไทยวันนี้ แหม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  ดูดนมตามมะลิขาวข้นหวานมันสบายใจเฉิบคนเดียวเลยนะครับฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวไปดูกิจกรรมอื่นดีกว่าอ่ะมีอะไรบ้างไปครับไปครับ
ไปค่ะ โอ้ยเยอะแยะเลยนะเนี่ย
เลิศเลิศเลิศ ตอนนี้ครับผมเจอบูธที่น่าสนใจมากชมพู่รีบมาเลยรีบมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกตามตรงเลยว่าไม่ได้อยากมาตรงนี้เท่าไหร่แต่มีบางอย่างเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนคือแอปพลิเคชันดีๆไงบูธนี้คือบูธอะไรครับ
อ๋อ
จะให้น้องๆค่ะมาโหลดแอปพลิเคชันของเราชื่อ KK Card Info นะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้หลายคนสงสัยเนาะว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ
จ้าจ้า
ดูย้อนหลังพวกการ์ตูนนะคะ ดูคำแปลของการ์ด
ครับ
ศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วก็ดูอ่านหนังสือพวกอีบุ๊กแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใครที่มีแอปพลิเคชันหรือว่ามาโหลดกับเราเนี่ยก็จะมีเป็นการ์ดมอบให้
ดาวน์โหลดตรงนี้ได้การ์ดด้วย
ได้การ์ดด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ผมดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับนี่คือการ์ด promo ของเรานะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ตรงนี้เท่านั้นได้การ์ดแล้วได้แอปแล้วอยากได้ไลน์ด้วยครับ
พี่คะเขาขอไลน์ค่ะ
โอ้ยอะไร
มีอีกบูธหนึ่งบูธนี้น่าสนใจกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บูธนี้คืออะไร
ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นนิตยสาร My Turn Z นะคะ ที่มาจำหน่ายนะคะ จากเว็บไซต์ kidandkhaiค่ะ .com
ซึ่งในหนังสือนี้ครับมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ค่ะก็จะให้น้องๆค่ะ เข้าไปอ่านในลิงก์ได้เลย เดี๋ยวเรามีลิงก์ให้ตามตัวนิตยสารของแต่ละเล่มอีกด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมอยากจับจองเป็นเจ้าของนี่สนนราคาเท่าไหร่ครับ
40 บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะได้การ์ด promo ไปด้วย
การ์ด promo กี่ใบยังไงบ้างฮะ
4 ใบเลยค่ะ
4ใบเลยเล่ม13ได้เซตนี้14ได้เซตนี้
ใช่15 ขายดีมากหมดแล้ว
16ผมป๋าขอซื้อทุกเล่มครับจัดมาทุกเล่มครับมี40
ทั้งหมด 120
บาท
ได้1เล่มค่ะ
งั้นขอเล่มใหม่ล่าสุดละกันครับนี่คือเล่ม16เลยหนังสืออยู่ไหนคะหนังสือ
ตัวนี้ค่ะจะได้เป็นลิงก์ไปนะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ในรูปแบบ e-book
น่าจับจองเป็นเจ้าของจริงๆครับผม
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมเลยนะคะสามารถเข้าไปที่แอปนี้ได้เลยนะคะ
หลังจากซื้อหนังสือแล้วนะครับก็มาเซ็นรับสินค้าครับชื่อผมยาวมากครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ งานบูชิโรดการ์ดเฟสติวัล 2016 นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ สัปดาห์หน้าติดตามน้องชมพู่กับพี่เมฟขิงขิงของเรา จะพาไปเที่ยวโซนกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง และใครจะเป็นแชมป์การ์ดของระดับประเทศ ห้ามพลาดต้องติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
สนับสนุนความเกรียนโดย